Happy Fairy Much วันนี้หนูจะไปที่เที่ยวที่ภูเก็ต
ภูเก็ตเหรอคะ ต้องขึ้นเครื่องบินด้วยเหรอคะ แต่เครื่องบินที่แฟรี่จะขึ้นคือลำไหน
วันนี้
โอ้ อยากขึ้นหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเที่ยวทุลักทุเลไปกับน้องแฟรี่ ล้อเล่นค่ะ วันนี้พ่อเอกับแม่หนอนสรรหาจะทำค่ะ จะพาน้องแฟรี่ขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็ต่อเรือไปเที่ยวที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ ไปดูซิว่างานนี้จะทุลักทุเลขนาดไหน
เบา
กำลังจะไปไหนคะ
ยัง
ที่ไหนคะ
ไอ้เจ้า
ไปเที่ยวที่ไหนนะ ภูเก็ต โอเค
ไม่มีวันที่พอ
บาร์บี้โฟมเหรอ ไหนไหน เหมือนบาร์บี้โฟมจริงๆด้วย แล้วตอนนี้เราก็ถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็จะมีรถของทางโรงแรมมารับพวกเราที่สนามบิน เพื่อพาไปส่งที่ท่าเรือรัษฎาค่ะ
หมดสภาพ
จากสนามบินภูเก็ตมาถึงท่าเรือรัษฎาจะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง แนะนำว่าต้องเผื่อเวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าที่ภูเก็ตเนี่ยรถติดมาก
ระวังโดนชนไหนตัวเล็ก ระวังเดินชนน่ะ
ครั้งนี้เราจะเดินทางไปเกาะพีพีด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ซึ่งจากท่าเรือรัษฎาไปถึงเกาะพีพีจะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดเลือกนั่งแบบเรือเฟอร์รี่จะใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงค่ะ กินอะไรคะ
เดี๋ยว
ไอติมแตงโม
ได้แบบนี้
ฮะ
แล้วมาเป็นวันได้แบบ
เพราะมันเป็นท่าเรือลูก อะไรฮะ
ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงค่ะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ เบื่อแล้วค่ะ สุดท้ายก็ต้องยื่น iPad ให้ เป็นตัวช่วยสุดท้ายค่ะ
สามอัน
อันไหนเลขสามสามอ่า
ใช่
ก็
เก่งมาก
ถึงแล้วค่ะ เกาะพีพี จังหวัดกระบี่ เมื่อกี้ระหว่างเดินทางนะคะ ก็มีฝนตกด้วยล่ะค่ะ สภาพตอนนี้ที่เราเห็นก็เลยเฉอะแฉะนิดนึงค่ะ
จากนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้สภาพเหมือนผู้ประสบภัยนะ หลบฝนกันสุด มานี่ ทำอะไร ไม่เอา เดี๋ยวไม่สบาย ไปยืนให้ฝนหยดใส่เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ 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 เปียกหมดแล้ว
เป็นพี่น้องใจเถอะ
เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าใคร
เกสเป็นสองผู้ใหญ่ปะ
ชนี้
ไหนไปดูดิ
ชนุน
เขาเป็นพี่น้องกันเปล่า หมายถึงคนไหน
ชนี้
ไปดูสิ
มาดูดิ
ชนุ
ใคร
ชนุน
คนนี้เหรอ กับคนไหน อ้าว ทำไมเขามีสองคนน่ะ ทำไมอ่ะ
พี่นอน
เขาเป็นพี่น้องกันเหรอ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่โรงแรมค่ะ พี พี The Coco Beach Resort
แฟรี่อยู่ไหนนะ เจ๊ สบายเลย อย่าเดินไปเดินมานั่งเฉยๆ
ร่วงมาตก
และนี่คือโรงพยาบาลเกาะพีพี หวังว่าทริปนี้เราคงไม่ต้องใช้บริการนะคะ
ไกลมากจากท่าเรือ แต่ว่าก็ถึงแล้ว ที่นี่ไม่มีรถรับจ้างใดๆนะคะ เดินเท่านั้น ไป
มา ขึ้นมา ปึ๊บเร็วๆพี่เขารอปึ๊บอ่ะ
สบายสุด
อันนี้ปลาพี่
ก็เพิ่งมารู้ตัวเนี่ยแหละค่ะ ว่าโรงแรมที่เราจองเนี่ยคืออยู่สุดหาดเลย เดินมาไกลมาก แต่คิดว่าอยู่ไปสักวันสองวันน่าจะชินค่ะ และที่เกาะนี้คือใช้วิธีเดินอย่างเดียวนะคะ ไม่มีรถรับจ้างค่ะ
อะไรนะ <laughs> เป็นไร เปรี้ยวเหรอ
ช่วยน้ำอะไรก็ไม่รู้
ไหนมาให้แม่ชิมบ้างสิ
ชิมเลย
อัญชันมะนาว
ถึงแม้ว่าจะเดินมาไกลมากนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกค่ะว่าโรงแรมที่นี่เนี่ยคือสวยมาก การตกแต่งของเขาให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราไปเที่ยวที่บาหลีเลยล่ะค่ะ
ว้าว ใช่ ต้นมะพร้าว ถึงแล้ว
เหงาเหงา ไม่มีใครอยู่เลยห้องเดียว มีผีให้กลัว อย่าหัวเราะอะไรพี่
<laughs> มาเข้าไปดูห้องกัน เหนื่อยมากกว่าจะเดินมาถึง มาอีกแล้ว ตัวอะไรเนี่ย อีกแล้วแฟรี่
หัวใจ
หัวใจคือตัวอะไรเนี่ย
หัน
หงส์แล้วเหรอ เฮ้ เจอหงส์ทุกที่เลย
แม่ได้หนูยัง
ว้ายหงส์ตายหมดแล้ว
หนูหนูได้แล้ว
ไม่อยากได้หงส์แล้วเหรอ
ใช่หนูพอแล้ว
โอเค โอเค
พอแล้ว
โอ้ คืนนี้เราจะนอนที่นี่กันนะคะ <laughs> อาย
ยังเลย
ล้มเลย นั่นรูปอะไรเนี่ย
ออกมาสิเจ้าแม่ยายแมงมุม
ยายแมงมุมเหรอคะ
ออกออกออกไปเลย
อืม
ขอว่า
ห้องน้ำเล็กกระทัดรัดนะคะ feel cottage เนาะ
ไม่ออกมา
เหมือนอยู่ในกระท่อม
ไม่ออกมา
โซนอะไรเนี่ย แต่นี่ไม่ว่าเล่นซ่อนแอบไม่ได้แน่เลยอะ ห้องมันเล็กมากเลยอะ ไม่มีที่แอบเลยอะ แฟรี่สำรวจที่แอบเหรอ จะเล่นซ่อนแอบเหรอ มันไม่มีที่เลยลูก นี่ไงในตู้เนี่ยเหรอ กล่องอะไรก็ไม่รู้ กล่องอะไรอะ คืออะไรอะ อ๋อ กล่องใส่ของ ลงไปไม่ได้หรอกลูก มือออก เดี๋ยวมันบิด
เปิดออกมาได้มั้งเอายกออกมาได้มั้ง
สไตล์มินิมอลนะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ตอนนี้แฟรี่อยู่ที่ไหนคะ อุ้ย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 
ชอบบี
โคโค่บีช เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะคะ
จะบี จะจะจะบีจะช้า
<laughs>
ไปดูข้างในใจตามเพลงมาดู
ทางนี้ได้ไหม ทางนี้ได้ไหม <laughs> ขอทางนี้ได้ไหม ไปเลย ไป
ฉันไม่มาเธอฉันจะมีแต่อันไหนให้เรา เดี๋ยวช่วยดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันนะ
นี่ มีสระว่ายน้ำด้วยอย่าเพิ่งลงนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นเอ
อย่าเพิ่งลง้นะเสียวจริงๆ
ยอย่าลงนะอย่าลงนะอย่าลงนะ พอละใจไม่ดีเลย
อืม ทะเล สภาพหลังฝนหยุดนะคะ
ยากไปมั่วจัง
คึกมาก ระวังลื่น ระวังลื่น กำลังสำรวจสถานที่อยู่นะคะ
ไม่ใช่วี ไม่ใช่วี
โคโค่บี เกาะอะไรนะเกาะอะไรนะ
พี่พี่
น้ำก็น่าเล่น
โอ้แฟรี่ดูนี่
ดูน้ำใสมากเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวเวลาแฟรี่เล่นน้ำเสร็จก็ต้องมาอาบน้ำตรงเนี้ย อื
สวย
อะไรไปอ่ะ
ม
มันเป็นมะพร้าวอ่ะ
ใช่
สวยไหม
มาเล่นน้ำทะเลตรงนี้ได้นะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้น้ำมันขุ่นอยู่เพราะว่าฝนเพิ่งหยุด
มีแปรแย่
ไหน
อืม
เฮ้ยจริงด้วย มีเปลด้วย
ไม่ลงไปลูกขี้เกียจลงอย่าเพิ่งลงทรายขึ้น
เดี๋ยวค่อยลงพรุ่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวเท้าเลอะ
เป็นโนแปร
อยากนอนเปล อยากนอนเปลเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
ไป
เพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดลูกมันยังเปียกเฉอะแฉะอยู่เลย ยังเปียกอยู่เลย ไปแล้วค่ะ ไม่รออะไรทั้งนั้นแล้วค่ะ อยากนอนเปลเถอะเปียกเปล่าเดี๋ยวเพิ่งเล่นเลยแม่ว่ามันเพิ่งฝนหยุด สบายไหมคะ ขึ้นเปลยังไงให้ทรายเต็มตัวขนาดนี้ฮะดูท่าเขา ทรายเลอะหัวไปหมดเลย
มันจะหงายอยู่แล้วเมื่อกี้
<laughs> ขึ้นเองไม่รอเลย ว้าย เอาพ่อแกว่งให้
เตียงเปียกอะลูก
นั่นน่ะสิเพิ่งอาบน้ำมาด้วยเนี่ย
เปลมันเปียก ไปแต่ของพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นลูกไป
อุ้ย
ตัวเปียกค่อยมาเล่น
อุ้ย
ไป เดี๋ยววันนี้พามาเล่นแน่นอนไม่ต้องกลัวลูกไป
สบายละ มีร้านนวดด้วย
สี่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งชั่วโมงสี่ร้อยห้าสิบ น่าสนใจ ตรงนี้แอบน่ากลัว
ไปเล่น ไปถ่ายรูปไหม
เดินสำรวจรอบรีสอร์ทกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราไปสำรวจรอบเกาะกันบ้างดีกว่าค่ะ
เอามาทางนี้อีกอ่ะ
ทำไมเรามาทางนี้อีกอ่ะ เราหลงทางแน่ๆเลย สบายไหมแฟรี่
เจ็บจัง
สงสารพ่อจัง
โอ้ เมื่อ
ก็เดี๋ยวนะเอานี่นู่นนั่นนั่นลงยังไม่สด
อุ้ยระวัง
มีแพ็กเกจอยู่แล้วครับ
<laughs> ไปบ๊ายบายหน่อย โอ้ย พ่อแก้แค้นเหรอ
เอาไหมเอาไหม
พี่เขาให้เอาไหม
เอาไหม
เอาปะ
เอาไหม
Yeah,
No
it's gift for him.
<laughs> Thank you.
Very nice. Is she cute like? Uh,
<laughs>
<laughs> อยากจับอยากจับ
Thank you.
Thank you.
พอแล้วลูกมันตายแล้วมันเหม็น
ไหน ว้าว อุ้ย ไม่กลัวเลยเหรอ
ปล่อยลงน้ำไหม
ไม่กลัวเลยเหรอ
มันจะลงน้ำไหม
ปล่อยน้ำเหรอปล่อยลงน้ำเหรอ
ปล่อยลงน้ำไหม ลงล่างดิ
แล้วบายบายเขาด้วยนะปล่อยเขาแล้วอะ
พอแล้วไม่ต้องลงมาแล้วเดี๋ยวกระโปรงเปียก
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกระโปรงเปียก โอ้โห บายบาย บายบายยัง
เทียมเฮียรู้ เทียมมาแล้ว
มันตายแล้วลูก
ตายแล้วลูกมันตายแล้ว ไทยแลนด์ เยอะ เอ้ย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 
น่ารักอะน่ารักอะ
เอาเอาใส่นี้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เอาใส่นี้ไป
เอามือมาเร็วเอามือมาเร็ว
ไม่ได้จะเอา
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
น้ำเอาไว้เลยนะ
เขาอยู่นี่แหละเขาอยู่บนบกลูก
เฮ้ย
ร่วงไปแล้ว
เดี๋ยวได้อยู่เดี๋ยวน้ำได้จะไปลงน้ำอยู่
โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จะปูใส่ถุงไหม
เจ้าพ่อเสฉวนนะบ๊ายบายมันกลัวหนูลูกเข้าไปใกล้ๆมันก็กลัว
เข้าไปแอบอีกแล้วใช่ไหม
นะ เข้าไปแอบแล้วไป ดูนะมีคนเสฉวนมีปลาไหมเนี่ย ไป
โอ้คนเล่นน้ำกันอยู่กลางน้ำเลยอะ ปลาเต็มเลยอะ น้ำใสมาก ตายแล้ว
แล้วมา
ตาโบแล้ว
จะบอกว่าไหน
ตายนานแล้วมีแมลงวันแล้วด้วยไปดีกว่าไปดีกว่านี้นี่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 เป็นซอมบี้แล้วเป็นซอมบี้แล้ว ปลาเป็นซอมบี้แล้ว อ๋อสะดุดเชือกนะลูก
ปล่อยไปแล้ว
I know.
เนี่ย
ไป
<laughs> เด็กคนนี้เขาชอบเรนโบว์
ไม่เอาแล้วเพราะว่าหนูมีเยอะ
นี่ไม่เอาแล้วเพราะว่าหนูมีเยอะแล้วสุดยอดแห่งการตัดใจ
แกของหนูอยากได้
เดี๋ยวเด้งเกงช้าง
อ้าว
<laughs> ใช่เหรอ
แต่อยากได้กางเกงช้างแทนงง
อะไร ของเขาไม่ได้ขาย
โครงกระดูกเหรอ <laughs> สนใจ อุ๊ย แมว
แก้แมวน่ารัก
มีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้ว
เออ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  เออเออ
ขนาดนั้นเลย ฮะ อ้าว แวะโรงพักเหรอ
อ่า
จะมาทำอะไรคะ
เอามาปล่อยเอามาขังหน่อย
จะมาทำอะไรที่สถานีตำรวจคะ
ฝากพี่ตำรวจขังหน่อยได้ไหมนะเด็กดื้อเอาไหมเอาไหม เนี่ยกัดเสื้อพ่ออย่างเงี้ยเนี่ยพี่ตำรวจขังไว้เนี่ยทำร้ายร่างกายพ่อเนี่ย เอาไหมตีพ่อเนี่ยเอาไหมฝากพี่ตำรวจขังไหม เอาไหมพี่กับพี่เอาไหมไม่เอาเหรอ
วิวสวยมาก อืม นี่
เอาไหม
ร้านนั้นมีวิวด้วยนะ
เอาร้านนั้นหรือเอาร้านนี้ร้านนี้ก็มีดีนะ เจอร้านนี้ หนูได้กินปลาหมึก <laughs> หนูได้กินปลาหมึก ดูราคาไหม
จ๋า นี่ ร้านนี้วิวสวยลูก
อยากจะดูไหมหรือว่าอยากได้กิน
วิวสวย
สวัสดีครับ
ขี้เกียจเดินแล้ว
นั่งข้างนอกได้ไหมฮะ เอ้าโดนแย่ง
โอ้ยเมื่อย
พอทานอาหารเย็นเสร็จนะคะ พวกเราก็มาเดินเล่นกันต่อค่ะ
นี่ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ
สรุปเลือกร้านนี้ เซเว่นที่คุ้นเคย
อ่ะ
ข้าวของนะคะ ราคาก็จะแพงกว่าปกติค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปกตินะคะสำหรับการมาเที่ยวเกาะ ยิ่งเดินทางยากขนส่งยากของก็จะยิ่งแพงค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยววันแรกที่เกาะพีพี ก็ต้องบอกด้วยความสัตย์จริงเลยล่ะค่ะว่าเหนื่อยมากๆ แต่ว่าก็
Happy Fairy Much
สำหรับวันพรุ่งนี้ทางรีสอร์ทก็เตรียมกิจกรรมดำน้ำเที่ยวเกาะพีพีเลไว้ให้พวกเราด้วย จะสนุกสนานขนาดไหน ติดตามได้ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Happy Fairy Much อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ให้ใช้ ให้ใช้กันนะคะ